คนบ้าอะไรเล่นรูบิกสีดำ ไปทางไหนก็มีสีดำ ฉันเบื่อละ ไอ้อาร์ต แกไปซื้อรูบิกอันใหม่ให้ฉันหน่อยสิขอแบบสีแปลกๆใหม่ๆนะเว้ย
เอ้าแล้วแกทำไมไม่ไปซื้อเองอะ
อ้าวอาร์ต
โอ้ย
ถ้าฉันไปซื้อเองนะแต่ฉันจะมีลูกกระจอกแบบแกทำไมเล่า
โอ้ ย โอ้ย
หรือว่าแกจะให้ฉันเรียกล่ะ บีเชีย
มึงตบกูทำไมเนี่ย
ก็ได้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  เออฉันไปซื้อให้ก็ได้ อืม
งั้นเอานี้แล้วกันเดี๋ยวฉันเนี่ยจะยกรูบิกอันนี้ให้แกเอง เอาไหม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 
ไปแล้วไปแล้ว
เออรีบไปรีบมานะ
อืม ไหนๆก็ซื้อมาละแวะเล่นหน่อยดีกว่า <laughs> ดูดิเป็นสีพาสเทลด้วยอ่ะ <laughs> เพื่อนๆเคยเล่นไหมถ้าเคยเล่นอ่ะกดหนึ่งถ้าไม่เคยเล่นอ่ะกดสอง <laughs> เฮ้ยเราจะไปช้าไม่ได้ เดี๋ยวไอโดอ่ะไปฟ้องพี่ชาร์ปอีกเดี๋ยวฉันก็โดนรังแกอีก ไปดีกว่า โอ้ my god ทำไงดีเนี่ย โอ้ เหม็น ทำไงดีเนี่ย เอาอะไรดีเอาอะไรดี อ่าอะไรดีเนี่ย ไม่มี ไม่ไหม อ่า นี่เอง เฮ้ยมีละกัน เออโอ้ โห อุ่นๆเลยอ่ะ อุ้ย โอ้ยขอกลับไปล้างบ้านแล้วกัน ไปดีกว่าสายแล้ว ทำไมมันยังเหม็นๆอยู่เนี่ยใช่ ฉันหยิบขี้มาด้วยดีกว่าโอ้ยทำไงดีเนี่ย อ๋อฉันก็ออกสิ โอ้ยออกออกไปเหม็น หรือไปดีกว่า
เมื่อไหร่อาจจะมาเนี่ย เอ๊ะไม่แกมาช้าจังวะ
โอ้ก็คนมันเยอะอะ
ไหนรูบิกฉันอยู่ไหน เฮ้ยออกมา
เฮ้ยเดี๋ยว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 ฉันว่าฉันขอไปล้างก่อนได้ไหมอ่ะ
ฮะ ล้างเลิงอะไร
อืมฉันกลัวมันสกปรกอ่ะ
โอ้ยอาร์ตของใหม่มันจะสกปรกได้ไงเหรอมาเนี่ย แต่แกดูมันจะสกปรกได้ยังไงอ่ะนี่นี่ดูนะ
ไม่โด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 
แม่ไม่สกปรกเลย สวยว่ะ เฮ้ยสีพาสเทลซะด้วย ดีมาก อ่ะตามสัญญาฉันแบ่งอันนี้ให้เอาไป
เย
เพราะมัน่เก่าสุดเหมาะกับแกดี ของใหม่ลื่นปืดลื่นปืด
โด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 เป็นไรฮะโด โดเป็นไร โดเป็นไรฮะเฮ้ยโดเป็นไรฮะ นี่มันขี้นี่นะ แล้วทำไมมันออกจากปากแกได้เนี่ย
แกเอาอะไรให้ฉันเนี่ย
เฮ้ยโดแกอย่าพูดเลยมาล้างปากล้างไส้แกก่อนดีกว่า โอ้ย โอ้ยลังนี้ลังนี้